สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับระหว่างคู่ของเบลเยียมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียครับเวลา 2:45 น.มาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับสถิติการพบกันครับล่าสุดครับวันที่ 7 เดือน มิถุนายนครับปี 2565 ครับเป็นฝั่งของเบลเยียมครับเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไป2-1ครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของเบลเยียมครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป2เสมอ2แพ้0ครับยิงได้13ประตูครับเสียไป5ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดครับส่วนเซอร์เบียครับชนะไป4เสมอ1แพ้1ครับยิงได้12ประตูครับเสียไป6ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมาครับเบลเยียมครับบุกไปเอาชนะออสเตรีย3-2ครับส่วนเซอร์เบียครับเล่นในบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรไป3-1ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมครับผลงานในบ้านล่าสุดของเบลเยียมครับชนะไป2เสมอ1แพ้2ครับยิงได้5ประตูครับเสียไป6ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเซอร์เบียครับชนะไป2เสมอ2แพ้1ครับยิงได้9ประตูครับเสียไป7ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่17มิถุนายนที่ผ่านมาครับเปิดบ้านเสมอกับออสเตรียไป1-1ครับส่วนเซอร์เบียครับบุกไปแพ้ฮังการี2-1ครับ มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง2ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับเบลเยียมครับมีอัตราการชนะ 70% ครับอัตราการเสมอ 20% อัตราการแพ้ 10% ครับฝั่งทีมเยือนครับเซอร์เบียครับมีอัตราการชนะ 50% อัตราการเสมอ 35% ครับอัตราการแพ้ 15% สำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับเบลเยียมแน่นอนครับ